ครับผม สวัสดีครับลุงพร้อม ทั้งฝนตกแล้วก็ไฟดับครับผม ไฟดับไปไปมามาหยุดหยุดนะครับ เพิ่งมาเมื่อเช้านี้นะครับ ครับผม แล้ว เหรอครับ ครับ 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 เดี๋ยวจะลองฟังดูนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ทาง TOT นะครับ ตรวจสอบให้ด้วยนะครับ 042599688 นะครับ เรื่องของการสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับ ก็เริ่มสมัครตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ทั่วประเทศ 83 เขตนะครับ แบ่งเป็นเขตประถม 55 เขต มัธยม 28 เขตนะครับ จำนวนทั้งสิ้น 731 อัตรานะครับ ลูกหลานนะครับ ในวิชาเอก 36 กลุ่มวิชาเอกนะครับ สมัครถึงเดือนพฤษภาคมวันที่ 5 นะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ เขตใกล้ๆ เราก็มี สพป. เลยเขต 3 สกลนครเขต 1 หนองคายเขต 1 บึงกาฬนะครับ แล้วก็อุดรธานีเขต 4 อุบลราชธานีเขต 3 นครราชสีมาเขต 3 ศรีสะเกษเขต 3 สุรินทร์เขต 3 ในส่วนของ สพม. ก็มีใกล้เราก็มีอุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ ยังไงลูกหลานก็ตรวจสอบดูได้นะครับ การสมัครก็สมัครสำนักงานเขตที่เปิดสอบนะครับ ก็เตรียมพร้อมก็แล้วกันนะครับ มาที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมานะครับ ได้อนุมัติแต่งตั้งประธานคณะกรรมการในคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 17 ท่านนะครับ กลับมาแล้วนะครับ เรียกว่าคัมแบ็กกระทรวงศึกษาธิการ ท่าน ดร. สุรัฐ ศิลปอานันท์ เป็นประธานกรรมการ ชื่อกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็คุ้นๆ ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านมีชัย วีระไวทยะ ท่านสมยศ มีเทศ คุณสมหมาย ปริฉัตร นายสุกรี เจริญสุข นายอาจองค์ ชุมสาย ณ อยุธยา นี่ก็เป็นคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งก็จะมีหน้าที่บทบาทในการพิจารณาเสนอนโยบายนะฮะ แผนพัฒนามาตรฐานและหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ติดตามตรวจสอบ แล้วก็ประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับท่าน ดร. สุรัฐ ศิลปอานันต์นั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการบริหารการศึกษาและการบริหารงานบุคคลนะฮะ ผลงานสำคัญของท่านก็คือเป็นผู้ยกร่างพระราชกฤษฎีการะเบียบข้าราชการครูฉบับแรกนะครับ ซึ่งใช้ในการกำหนดตำแหน่ง เงินเดือนข้าราชการครู ริเริ่มโครงการปฏิรูปการศึกษา และก็ขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งส่วนหนึ่งก็นำไปสู่การตราพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปีพุทธศักราช 2552 542 นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีผลงานทางวิชาการ และก็งานที่เกี่ยวข้องการบริหารการศึกษาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งท่าน ดร. สุรัฐ ศิลปานันท์ก็เป็นประธานบอร์ด กพฐ. นะครับ เป็นอดีตข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ สมัยรับราชการก็ผ่านตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการสำนักงานข้าราชการครูปีพุทธศักราช 2530 ถึง 32 อธิบดีกรมการศึกษานอกโรงเรียน และก็ปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็ได้คนการศึกษามาอยู่ก็คงจะไปเร็วนะฮะ กระทรวงศึกษาของเรานะครับ มาที่การประชุมผู้บริหารนะครับ ของสพป.นครพนมเขต 2 ในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะสรุปเรื่องสำคัญสำคัญที่จะแจ้งคุณครูทุกท่านนะครับ ผ่าน5นาทีสำหรับเพื่อนครู เรื่องสำคัญที่แจ้งก็คือวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ทางครุสภาเขตพื้นที่นครพนมเขต 2 บอกว่าให้คุณครูหรือว่าผู้บริหารนะครับ ที่จะส่งผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม รางวัลครุสดุดี รางวัลครุสภา รางวัลครูผู้สอนดีเด่นตามกลุ่มสาระนะครับ รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น และก็รางวัลการขอรับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติประกาศนียบัตร และก็เงินช่วยเหลือนะครับ ก็คุณครูท่านใดที่ต้องการจะส่งผลงานก็เชิญได้เลยนะครับ วันนี้วันสุดท้าย นอกจากนั้นแล้วในช่วงนี้นะครับ 29-30 เมษายน ทางสพป.นครพนมเขต 2 ก็จะมีการพัฒนาครูนะฮะ โดยใช้กระบวนการสร้างระบบพี่เลี้ยงหรือว่า Coaching and Monitoring นะครับ ซึ่งได้ลงนามกับ MOU จังหวัด มหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งในโรงเรียนทั้งหมดนะครับ ที่ในเขต 2 ของเราที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็มี 7 โรงเรียนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านปากอูน เสียววิทยา บ้านม่วงนาสีดา บ้านพระทาย ชุมชนนาพระชัย โรงเรียนบ้านคำแม่นาง โรงเรียนบ้านโพนจาน ก็จะอบรมที่โรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์ในวันนี้นะครับ วันนี้แล้วก็วันเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับ ในส่วนของกลุ่มบุคคลนั้นนะครับ ทางท่านรองบัลลังก์ มัคควิน ก็ได้แจ้งคุณครูนะครับ เรื่องของการย้ายครูนะครับ เมื่อวานนี้ประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองนะฮะ คิดว่าหลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับ ท่านที่รับคำสั่งย้ายนะครับ ก็จะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนใหม่นะครับ วันที่ 16 พฤษภาคม พอดีทันเปิดภาคเรียนเลย ส่วนการบรรจุผู้บริหารนั้นนะครับ ทางสพป.นครพนมเขต 2 นะครับ ได้ขอตำแหน่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ได้มา 6 อัตรา ก็คงจะมีการเรียกบรรจุในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับผู้บริหารนะครับ ก็จะมาพูดเรื่องนี้สักหน่อยนะครับ กรณีวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช รัฐมนตรีช่วยศึกษาได้มาที่นครพนมนะครับ ด้วยความรักความผูกพันกับชาวจังหวัดนครพนม ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ที่จะช่วยผลักดันสนับสนุนโครงการดีๆ มาสู่จังหวัดนครพนม ไม่ว่าจะเป็นหอดูดาวนะ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ ในส่วนของการประชุมที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ ทางตัวแทนผู้บริหารนะครับ ก็ได้ถามย้ำเตือนท่านรัฐมนตรีช่วยของเรา ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการพิทูล อภัยโสนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาหลวงนะครับ ได้พูดถึงถามท่านรัฐมนตรีเรื่องของ ผอ. เชี่ยวชาญ C9 มันยากเหลือเกิน ยังไงก็จะอบรมได้ไหม พออายุ 55 ปีแล้วอบรมเข้มหรือประเมินก็ได้เหมือนกับทางตำรวจของเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ทางด้านท่านผู้อำนวยการสุพจน์ ชะพินใจนะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษนครพนม ก็ได้ถามย้ำเตือนท่านรัฐมนตรีในเรื่องของค่าตอบแทนลูกหลานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ คุณครูธุรการเนี่ย 15,000 15,000 จะได้ไหม ซึ่งทั้งสองเรื่องนะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยของเราก็ได้รับปากว่าจะผลักดันช่วยเหลือ ยังไงก็ เราก็ดูนะครับผลงานของท่านรัฐมนตรีท่านต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็นำมาสู่เล่ากันฟังนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้อำนวยการสรสิทธิ์พันวงศ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์บอกว่า ทางโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์นะครับจะทำการเปิดภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2556 นะครับเพราะนั้นลูกหลานนักเรียน ชั้นม.2 ม.3 ม.4 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่6นะครับลงทะเบียนเรียนรับเงินสนับสนุนและอุปกรณ์การเรียนแล้วก็จะมีการประชุมผู้ปกครองนะครับลูกหลานนะครับวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับที่ห้องประชุมมัจฉาวรีโรงเรียนสหราชรังสิตนอกจากนั้นก็จะมีการเข้าค่ายนะครับเข้าค่ายเขาเรียกว่าปฐมนิเทศนะครับนักเรียนชั้นม.1 ม.4 ในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมเช่นเดียวกันแล้วก็ลูกหลานชั้นม.1 ม.4 ก็จะได้เข้าค่ายปรับพื้นฐานนะครับในวันที่ 14 ถึง 16 พฤษภาคมคิดว่าทางมัธยมตอนนี้ลุงพร้อมครับคงจะเตรียม การในเรื่องของการเปิดภาคเรียนครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้อยต้า ในเมืองนครพนมของเรานะครับที่วัดอรัญญิกวาสในวันที่1พฤษภาคมเวลา 16 นาฬิกาคือวันพรุ่งนี้ครับคุณกิ่งแก้วจากดอนเมืองให้ประกาศมาครับ ครับมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่เล่าไม่ได้ละครับเมื่อวานครับผมได้รับโทรศัพท์จากคุณพรทิพย์พรหมเทพซึ่งเป็นหน้าห้องของทางท่านนายอำเภอเมืองนครพนมก็คือทางท่านดำรงสิริวิทย์อินวิเศษนะครับบอกว่า มีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนครพนม ที่เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคหรือคณะอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของทางท่านสมัยสามิตรเนี่ยนะครับ ไปฝึกงาน เพราะว่าเขาเรียนปช.2 ก็ไปฝึกงานที่อำเภอเมืองครับซึ่งมีนางสาวสมจิตสารวันนางสาวยุพินพิมพ์กลางและนางสาวณัฐธิดาเพ็งลุนนะฮะไปฝึกงานที่นั่นและก่อนเลิกงานเมื่อวานนี้ครับเธอได้เก็บเงินจำนวนหนึ่งมากเลยนะฮะมากเลยนะครับ เขาบอกว่ามากเลย แล้วนำไปคืนให้กับ ไปมอบให้กับทางปลัดอำเภอคือปลัดสงเลิศสังทองลำนะเพื่อที่จะประกาศหาเจ้าของต่อไปครับผมเลยแนะนำให้นำเงินนี้พร้อมกับ นักศึกษาของเราทั้ง3คนไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจครับเพราะฉะนั้นใครคิดว่าไปทำเงินหล่นเอาไว้ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองหนองย่านะฮะ ก็ไปรับคืนได้แต่คุณต้องเป็นเจ้าของทรัพย์จริงๆนะถ้าไม่ใช่ก็เดินทางเข้าคุกนะครับใครที่ทำเงินหล่นเอาไว้ก็ขอให้ไปแจ้งและขอรับได้ครับถ้าจะดีก็โทรมาบอกลุงพร้อมก่อนก็ได้นะฮะว่าใครเงินหายอะไรยังไงลุงพร้อมจะได้มีวิธีการในการสอบหาเจ้าของตัวจริงนะครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องปรบมือให้ดังๆแหละครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้ครับที่ คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีท่านสมัยสมิทธอ้าแขนรับลูกหลานที่จะเรียนที่นั่นครับ แต่ถ้าอย่างไรก็ตามนะฮะ ลูกหลานที่คิดว่าอยากจะเรียนในมหาวิทยาลัยท่านมีราคาที่ประหยัดนะในการศึกษาเราเรียนนี่อิตาพร้อมบอกเป็นบุญเป็นกุศลไปเรียนที่วิทยาลัยสงฆ์นครพนมครับ นะณเวลานี้ยังรับสมัครอยู่นะครับถ้ายังไงเชิญนะระดับปริญญาตรีครับไปเลือกเอาจะเรียนสาขาอะไรครับครุศาสตร์ไหมหรือจะเป็น สังคมศาสตร์ไหมอะไรประมาณนี้ครับเราก็รับอยู่นะที่วิทยาลัยสงฆ์นครพนมครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความงาม